นะครับเราอยู่ทางไป ห้วยคอกหมู อยู่บนโคโรล่าอัลติสนะครับผมนี่ เราเห็นซีวิคเขาไปกันเราไปลองดูนะครับว่า อัลติสจะไปได้ไหมเห็นมีสเปซวากอนขึ้นไปแล้วนะครับ มีหลายคันขึ้นไปแล้วนะครับ Ford Focus ขึ้นไปกันแล้ว เราส่งตัวแทนจากค่ายโตโยต้าขึ้นไปบ้าง เดี๋ยวรอชมนะครับ
พาพิสูจน์
ครับ
ห้วยคอกหมูเกตใหม่กับ
นี่อัลติส 2.0 คันนี้
รถเราไม่ได้โหลดเตี้ยรถเราสูงมาตรฐานไปดูว่าจะขึ้นได้
standard
ลงมาไม่ค่อยเลอะเลยอ่ะ เขาขึ้นไปกันถึงข้างบนเหรอวะ รถเก๋งลงมาไม่ค่อยเลอะเลยอ่ะเขาขึ้นถึงข้างบนไหม
ไปครับพี่เอ็ม
ติดตามชมนะครับติดตามชม ไป
เอาจริงเหรอ ไปเลย รอก่อนรอก่อน
ไปเลยครับ เดี๋ยวหลงนำเนาะ
ไปเรื่อย
เกียร์สอง
เราขับกันอยู่ไม่ยาวมากเนาะ กำลังไปครับ ไปถอยหลังด้วย
ไปงั้นเราตามไปเลยเนาะ
ได้ ผมขึ้นเนินนี้ก่อน
นี่ครับเราอยู่บนน้องปลาครับ นี่คนละขับครับพี่หลง แล้วก็ navigator คุณโบจริยา
ดีๆก็กลายเป็นคนละครับ
ข้างหน้าของเราเป็น น้องติ๊ดนะครับน้องติ๊ดน้องติ๊ด สุดยอด ไปก่อนเลยพี่ โอเค เดี๋ยวก็ไปแล้วครับ
นี่คนละคันไหม ไงคันเมื่อกี้คิดว่าคันเมื่อกี้นะเนี่ย
งั้นขอแซงนะครับ
ฝุ่นแม่งเยอะเพราะว่าล้อมึงไงดึงฝุ่นมาเยอะ ไอ้ตรงนี้ไงที่ถอยขึ้นถอยลงกันนะจำได้ไหม
ขับสองเขาขึ้นไปรอกันวักเลยอ่ะ
เพราะโซเชียลมีเดียเป็นเหตุ
นี่ครับเป็นยังไงบ้างครับพี่หลง
อืม
สัมภาษณ์ บรรยากาศการขั
เป็นไอ้นี่ตอนไอ้เนี่ย
บสี่ครั้งแรก
วิวอะ ขึ้นไปก่อนไปรออะ
ไหนไม่รู้
ตามขึ้นไป
แต่คือทางมันดีนะประเด็นอ่ะ
เดินในก็คือเดินยอดเลย ขึ้นไปก่อนแล้วก็รอให้ผมขับตามขึ้นไป
ได้บิวทางมันดีเนี่ย เอาจริงๆนะแป๊บเดียวถึง
ได้
อืม
แต่ปกติใช้เวลา
ตอนนี้กำลังสัมภาษณ์พลขับที่ขับสี่ครั้งแรกอยู่ครับ
จงลืมแบบว่าครั้งก่อนก่อนหน้านี้ที่เรามาแล้วแบบว่าต้อง
จ งลืมครั้งแรกที่โดนหลอกมาแล้วก็อัดคลิปมาด่า
อ๋อครั้งแรกที่พาพี่อวบมา นั่นหลุมอย่างลึก
โอ้ย
อันนี้
ลงไป
เขาเพิ่งเกรดใหม่ไง
ไม่แล้วเขาก็ทำ
เนี่ยปกติตรงเนี้ยมันจะเป็นร่อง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 ตรงเนี้ย ส่วนเนี้ย
เหมือนเขาทำขยายให้มันเป็นสองเลนจากปกติมันเป็นเหมือนแบบแค่เลนครึ่งอะ
อ่า
อ่ะตรงเนี้ยคือมันคือร่องน้ำส่วนเนี้ยนะที่เรากำลังอยู่
ขับใกล้มึงมากไม่ได้ฝุ่นมันเยอะมาก
โอเคโอเค
เราหลบตรงนี้ไหมให้เอ็มมันขึ้นก่อนไหม
ไอ้พวกล็อกเนินสลับอะไรมันไม่มีเลยไงตอนเนี้ย
เดี๋ยวเรา
เอ็มเดี๋ยวเราให้เอ็มแซงไปก่อนเนาะ
อ่า
หยุดขาเนินให้ดูหยุดขาเนินให้ดู
อ้าวเหลือเกิน
เป็นล้อฟิล์มเมื่อกี้
แดง
เห็น โอ้โหพี่ติ๊ดของเราครับไปฉิวเลยครับ ขออนุญาตปิดกระจก โอ้พี่ติ๊ดของเราไปฉิวเลย
เราว่าต้องรอดูตอนที่น้ำมาอีกรอบหนึ่งเว้ย ฝนตกแล้วน้ำมาแล้วมันจะเป็นแบบไหน
ไม่ต้องรอดูอ่ะสิ้นปีเลยแหละ
เอ็มขึ้นไปยาวถึงจุดชมวิวเลยก็ได้
ได้
จำเรามันจะมีอยู่รอบหนึ่งที่เราขึ้นมาแล้วเราเห็นรถเตี้ยอเวนซ่าหรืออะไรอ่ะ
ทางนั้นแล้วประเด็นคือมันขับขึ้นตอนเราหลังกำลังนอน
ครั้งนั้นอ่ะ ใช่
ตอนทุ่มหนึ่ง
ตอนทุ่มหนึ่งแล้วเราก็งงว่ามึงผ่านร่องน้ำไอ้ที่กูดิ้นดิ้นกันมาได้ยังไงวะ
เออ คือปาเจโร่ดิ้นอะแต่ว่าอาเวนซ่าก็ตึ๊บ
เออ
ร่องน้ำไม่มีเนินสลับไม่มีอะไรเลย
เนียนไหมล่ะครับเนียนไหมล่ะ เอาติดขับสี่หรือเปล่าครับเนี่ย
ใส่ full time มา
หรือว่าเปิด X Mode ครับ
ใส่ไอ้นี่มา AWD All Wheel Drive
นี่ถ้ามีฝนนิดๆนะ ถ้ามีฝนแบบแฉะๆหน่อยๆนะเอ็มมันเลยอะ
ชื่นไง แต่มันจะไม่มีฝุ่น
ใช่มันไม่มีฝุ่นเลย นี่นะผมต้องขอบคุณผู้มีพระคุณของเรานะครับ รถไถรถเกรดรถบดนะครับผม ขอบคุณที่ทำให้น้องติด 2.0V คันนี้นะครับขึ้นมาได้อย่างราบรื่น
เมื่อกี้ยังสะอาดอยู่เลย
เรียบร้อย <laughs> โอ้เป็นไงครับเดี๋ยวนะครับ
นี่ จะถึงยอดแล้วเนี่ยจะถึงจุดชมวิวแล้ว
อีกนิดนึงไหนครับจุดชมวิวพี่เอ็มไหน
จุดชมวิวไปอีกหน่อยหนึ่งจุดนี้
จุดชมวิวของเรานะครับ นี่ครับเดี๋ยววันนี้เราจะลองนั่ง เอาติด
มา
2.0V
คันนี้นะครับผม
ครับพี่เอ็ม เดี๋ยวให้รถ service เขาขึ้นไปรอตรง จุดชมวิวนะครับตอนนี้เรามาลอง อยู่บนอัลติส คันนี้บ้าง โอเคครับกำลังตามขึ้นไป เป็นไงครับผม สัมผัสได้
ก็ คือเรื่อยๆครับเรื่อยๆถ้ารถเก๋งอ่ะช่วงเนี้ยรีบมาเลยนะก่อนที่ทางมันจะพังใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวพอรถพวกรถกระบะขับสองมาปั่นกัน
อ่า
แป๊ดแป๊ดแป๊ดคือจริงๆอ่ะมันขึ้นได้เรื่อยๆอ่ะแต่ว่ามันต้องแบบอย่าหยุดอ่ะใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็เลี้ยงขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยอย่าไปหยุดคาเนินเพราะว่ารถ
อ่า
ขับสองที่ขึ้นมาส่วนมากจะชอบจอดคาเนินก็คือแบบค่อยๆหยอดอ่ะหยอดเสร็จดับ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วออกตัวคาเนินไม่ได้ทีนี้ก็ปั่นกัน
ครับ
เละเทะ
ครับ
แล้วทีนี้ก็ขุดทาง ตอนนี้มันกำลังทางดีครับรีบมาได้รีบๆมาครับพวกบรรดารถเก๋งทั้งหลายนะครับ
ใช่ครับผมตอนนี้ก็คือเรามากันรถเก๋งเนาะเรามากับพี่ปานะครับขับสี่เผื่อ มีปัญหาอะไรฉุกเฉินอะไร
ฉุกเฉิน ฉุกเฉิน
เราจะได้ช่วยกันแก้ไขได้จริงๆท้ายรถเรามีเครื่องมือด้วย เราก็ไม่ได้ประมาทเนาะ
แผน B แผนเผื่อไว้
เดี๋ยวหาว่าดราม่ากันนะ
เห็ นซีวิกเขามากันได้เราก็ต้องมาได้
มาเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปจุดชมวิวกันครับอยู่ที่ไหนครับพี่เอ็ม
ค่ะในนี้เราอยู่จุดชมวิวห้วยคอกหมูก่อนที่จะถึงยอดเราจะมีจุดชมวิวก่อนนี่ชมวิว
นี่จุดชมวิวของเรา
กับอะไรดูนี่เรามารถอะไรกัน
ไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆเดี๋ยวหาว่า
นี่ ไม่ได้จกตาไม่ได้ใส่ยางเอทีไม่ได้โหลดขึ้นด้วย มาแบบเตี้ยๆนี่เลย ค่อยๆขึ้นมาครับผม
ยางขอบเท่าไหร่ครับพี่เอ็ม
ขอบ16ครับ
ขอบ16นะครับ
มาได้อย่างสบายยางรถเก๋งแต่ว่ามันจะดิ้นหินนิดนึงเพราะว่ามัน ดิ้นหิน
คันนี้เป็นเกียร์
โอ้โห
CVT 7 speed มี traction
ใช่แล้วก็ขึ้นเกียร์1ตลอดtraction control มี VSC
นี่ดูสติกเกอร์
ช่องไหนเนี่ยช่องไหน
ธรรมดาแล้วที่ไหนเล่าเขาบอกว่าทางดีขี่สบายไงเราก็เลยแบบ
เห็นเขาว่ามีเซเว่นเปิดใหม่
นี่ครับ และแน่นอนเรามากับพี่ปานะครับ เป็นรถ service ที่ตามมา ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ดูจุดชมวิวข้างบนกันครับ ไปครับ เป็นไงครับพี่เอ็ม
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังไหวอยู่
อ๋อ
ไปข้างบนกัน
ตอนนี้ครับเราออกจากจุดชมวิวแล้วนะครับ ออกจากจุดชมวิวจุดแรกกำลังจะขึ้นไปถึงยอดนะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปรอข้างบน ฮัลโหล
เนี่ย
ใจเย็น เดี๋ยวขึ้นไปรอข้างบนก่อน
โอเค
นี่ครับมาแล้วครับ เนินสุดท้ายเนินหนังหมู ปกติเนินนี้นะถ้าฝนตกนะทางลื่นๆนะจะขึ้นมายากและรถเก๋งหมดสิทธิ์ขับสองหมดสิทธิ์ แต่ตอนนี้ครับเขาไถกันเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผู้รอดชีวิตของเรานะครับไปแล้วครับไปเลย นี่ครับ ต้องขอบคุณพี่ๆรถไถแล้วก็รถเกรดนะครับที่ทำให้ รถเก๋งธรรมดารถขับสองธรรมดานะครับสามารถ ขึ้นมาได้นะครับ
ข้างบนมีซิตี้จอดอยู่คันหนึ่ง
นี่ ของเราเราก็มาอัลติสนะครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูจุดชมวิวกันนะครับนี่ครับผม รถ นะครับ ขับสองทั้งนั้นที่ขึ้นมานะครับผม นี่ครับเขาเกรดทางใหม่ๆเนาะ ขึ้นมาเที่ยวได้ช่วงเนี้ยช่วงหน้าหนาวเนี่ยอากาศดี ครับ นี่ครับ นี่ดูเขากางเต็นท์กันนะ จุด กางเต็นท์ตรงลานฮอนะครับผม นี่ครับ สังเกตครับมีรถเก๋งยาริส นี่ครับขับสองทั้งนั้นนะ ที่ขึ้นมาเนาะ นี่ จุดชมวิวห้วยคอกหมูนะครับผม นี่ครับ ซิตี้ยังมีครับ อันนี้พี่ปาของเรา รถเก๋งค่อนข้างเยอะนะช่วงนี้ นี่ครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูป เพื่อเป็นที่ระทึก ครั้งหนึ่งเราเคยเอา พี่ติ๊ดขึ้นมานะครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์
นี่
หน่อยครับขออนุญาตสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับ
ใช่ยาสีฟันคอเกตสูตรเกลือครับ
อ๋อไม่ใช่นะครับ
ใช่
นี่ครับ
ก็ถึงแล้วครับ จุดชมวิวห้วยคอกหมู
นี่มากับ
ด้วย รถเก๋ง คือปกติเราจะพาพี่อวบมานะครับทีแรกอะเอาอวบออกมาจากบ้านแล้วแต่ว่าจุดเปลี่ยนของเราก็คือมันจะมีคลิปกับที่ คนเขาแชร์กันว่าเอ้ยรถเก๋งขึ้นมากันได้ แล้วก็ที่มอเตอร์ก็จะมีคลิปจาก ที่เขาขี่ขึ้นมาขับขึ้นมานะครับ ก็ตรงเนี้ยเกตทางใหม่เลี่ยมกริปจริงๆไม่มีหินคมหินลอย ไม่มีร่องน้ำไม่มีเนินบิดตัวไม่มีอะไรทั้งนั้นมีแค่ฝุ่น เนี่ยอย่างที่เห็นครับผม มีแค่ฝุ่นครับ
มีแค่ฝุ่นครับนี่
รถเก๋งขึ้นมาเต็มเลยมันมีซิตี้กับมีครูซนี่ไม่ใช่เรานะครับที่ขึ้นมาคนเดียวก็ รถเก๋ง ถ้าอยากขึ้นมาตอนนี้รีบขึ้นมานะครับก่อนทางจะพังแล้วก็ขึ้นมาไม่ได้
เนี่ยเดี๋ยวหลังปีใหม่เนี่ยก็น่าจะเริ่มแล้ว
รถขับสองก็เหมือนกันก็คือเดี๋ยวจะมากันไม่ได้แล้วถ้าเกิดหมดฤดูกาล
ใช่เดี๋ยวฝนตกรอบแรกรอบสองเนี่ยก็น่าจะเริ่มแล้ว
มันจะเป็นร่องน้ำ
พอน้ำลงไปเป็นร่องเนี่ยก็เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ครับ
ขับสองก็ลำบากอ่ะ
สู้ๆครับตอนนี้จะมารีบมาครับจะมารีบมา
<laughs> เดี๋ยวไปดูจุดชมวิวกันเนาะ
ดูนะครับ ดูฝุ่นนะครับ ดูนะครับถึงแล้วดูฝุ่นนะครับ
โอ้โห นี่ เขาพ่นสีมาเนียนมากเลยดูดิ ดูดิ
กิฟเนียนกิฟ
กริปอะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปล้างไปเราเดินไปจุดชมวิวในตำนานของเรากัน เอ๊ะเราล็อกรถยังวะ
นี่ปกติเรามา กางเต็นท์กันตรงนี้เนาะตรง
ไม่เห็นนะไม่เห็น <laughs> ชี้ ศาลาในตำนานใช่แต่วันนี้เขามีงานวิ่ง
งานของพวกเรานะครับ ใช่
ห้องน้ำตรงนี้ก็ สุขาดี
นี่ตรงนี้ลานกลางเต็นท์ในตำนานของพวกเราเหมือนกัน จำได้ไหม
ไปเดี๋ยวเราจะกำลังจะเดินไปที่จุดชมวิว ฝั่งพม่า นะครับผม
เนี่ยรอบที่แล้วตรงนี้เนี่ยมีตรงนี้มันจะมีเต็นท์โคแมนกลาง10 นาทีอยู่อันนึง
อ๋อเต็นท์โคแมนกลาง10 นาที
ใช่
อ๋อไอ้รุ่นที่เขาบอกกลาง10 นาที
เออใช่ใช่
แต่ไม่ได้บอกนะใช้กี่คนกลาง
10 คนช่วยกันกลาง
ตอนที่เรามาคือมันทั้งฝนมันทั้งลม
นี่ครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็น
รอบที่แล้วที่เรามานะครับเต็นท์ปลิวนะครับผมลมพัดปับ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 
ข้างบนอากาศดีเนาะ นี่จุดชมวิวอันนี้คือที่อาบน้ำ
อันนี้คือตชด ที่อาบน้ำห้องน้ำห้วยคอกหมูดีมีน้ำใช้เสมอครับแต่ว่าเราต้อง
แต่ว่าช่วยกันประหยัดเนาะ
ประหยัดนิดนึง
ใช่
เราต้องเผื่อแผ่คนอื่น
ใช่ครับ น้ำเขาขึ้นมายาก
ก็คนละ3ขันก็พอ อย่างเช่นพี่ผมที่มาด้วยกัน
พี่คนหนึ่ง
เขาช่วยประหยัดนะไม่อาบเลย
เออ มีการเอาน้ำแบบลาดตัวแบบ
ผมตัวออกไปให้ดูเปียก ถึงแล้ว
นี่ครับจุดชมวิวห้วยคอกหมูของเราฝั่งนี้คือพม่า
รอบที่แล้วนะครับมัวเลยฝนตกกันอยู่เราเลยไม่ได้มาจุดชมวิวเลย <laughs> รอบที่แล้วที่เรามาช่วง เดือนไอ้นี่
เนี่ย ดูดิ
นี่กำลังแพน
เขาทิวทัศน์
ฟื้
ไม่รู้หมอกหรือฝุ่นหรือควันไม่รู้
อุ้ยสวยเนาะดูดิ นี่นะครับเราอยู่ห้วยคอกหมูนะครับ ช่วงนี้มีความหลากหลายทางพันธุกรรมมากนะครับเพราะว่า รถเก๋งขึ้นได้กระบะเตี้ยขึ้นได้ขับสองขึ้นได้ นะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นขับสองนะ
ใช่
ที่เห็นนะ
ใช่มันไม่ได้แบบว่าต้องขับสี่เท่านั้นเนี่ย
ใช่ ก็เนี่ย อันนี้4x4 อันนี้ปกติขึ้นมาได้อยู่แล้วสบาย แต่เนี่ย Prerunner เนี่ยขับสองทั้งนั้นเนี่ย คันนู้นก็ขับสอง
ใช่ นี่ซิตี้ก็มา
ตี้เนี่ยขับหน้าธรรมดานี่แหละ
เออ ใช่
นาวาร่ายางซิ่ง นี่ข้างบนมีเซเว่นมีเซเว่น
<laughs> โอ้ยเซเว่นเปิดใหม่ครับเซเว่นเปิดใหม่
เปิดมา